นายสมพล หินขาว อดีตพนักงานบริษัทนครใจแอร์จำกัด สาขาระยอง เนื่องด้วยวันที่ 28 สิงหาคม ที่ผมได้มาร้องที่รัฐสภากับคณะกรรมาธิการแรงงาน ในวันที่ 28 หลังจากวันที่ 28 บริษัทได้เลิกจ้างผม ที่ผมมาร้องเรื่องกฎระเบียบไม่เป็นธรรม บริษัทละเมิดสิทธิพนักงาน โดยการออกระเบียบให้พนักงานนอนในบริษัท ไม่ให้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัว หรือไปนอนที่บ้านหรือที่พัก ทำให้ครอบครัวแตกแยกหรือมีปัญหาครอบครัว หรือทำให้สถาบันครอบครัวล่มสลายมีการหย่าร้าง และบริษัทไม่จัดวันหยุดประจำเดือน วันหยุดตามประเพณี หรือวันหยุดตามที่ราชการกำหนดให้ พนักงานไม่ได้ไปฟื้นฟูร่างกายหรือใช้ชีวิตปกติอย่างที่ควรจะเป็น บริษัทยังออกระเบียบเก็บเงินค่าจอดรถกับพนักงาน ซึ่งการจอดรถควรจะเป็นสวัสดิการ ไม่ควรจะเป็นการเก็บเงิน และยังออกหนังสือเตือนโดยไม่เป็นธรรม และไม่มีการไต่สวนอย่างเป็นธรรม ซึ่งการเลิกจ้างนี้ทำให้ผมมีผลกระทบกับตัวเองและครอบครัว เพราะผมอายุ 50 ฝ่าแล้ว การที่จะไปหางานใหม่ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะผมมีภาระต้องผ่อนบ้าน ต้องผ่อนรถ และส่งลูกเรียน และภรรยายังป่วยไม่สบาย วันนี้ผมจึงมาขอความอนุเคราะห์กับคณะกรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเรียกร้องสิทธิหรือคืนความเป็นธรรมให้กับผม โดยให้ผมได้กลับเข้าไปทำงาน หรือให้บริษัทรับผมเข้ากลับไปทำงานในตำแหน่งเดิม สภาพการจ้างเดิม ที่จังหวัดระยอง และจ่ายเงินจำนวนที่ยังค้างจ่ายอยู่ และชดเชยค่าเสียหายในการเลิกจ้าง และวันที่ผมกลับเข้าไปทำงาน ขอให้ คณะกรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎร ช่วยคืนความเป็นธรรมให้ผมด้วยครับ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมได้ที่ไหน ผมเลย ได้มาที่สภา เพื่อมาขอความอนุเคราะห์ให้ผมด้วยครับ และสุดท้ายนี้ผมฝากพี่น้องสื่อมวลชน ไปทาง พี่น้องพนักงานรถของบริษัท ให้ลุกขึ้นมาป้องกันสิทธิ์ มาปกป้องสิทธิเสรีภาพของ พวกเรา ที่พึงมีพึงได้ กล้าออกมา พูดหรือให้ข้อมูลหรือมาแสดงตัว เพื่อเราจะได้มีสิทธิเสรีภาพอย่าง บุคคลปกติทั่วไป ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมอภิสิทธิ์นะครับ ขออนุญาต เสริมนะครับพูดเสริมให้ข้อมูลเสริมเพิ่มเติมเนาะเนื่องด้วยทางคุณพี่สมพลก็ตื่นเต้นเนาะ <laughs> เจอสื่อเยอะนะครับ โอเคอย่างนี้ครับ คือ ถ้าพี่สื่อมวลชนพอจะจำได้เนาะเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ก็ได้มายื่น หนังสือร้องเรียนนะครับ ต่อคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรในประเด็นเรื่องร้องเรียนเรื่องสภาพการทำงานที่เป็นการละเมิดสิทธิแรงงานของพนักงานของบริษัทดังกล่าวนะครับ ก็มีประเด็นที่เกิดปัญหานะครับให้ของพนักงานเนาะที่เรามองว่าที่ทางพนักงานมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิแรงงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ บังคับนอนนะครับไม่ให้กลับบ้านไม่ให้กลับไปเจอครอบครัวนะครับ มีในเรื่องของการ ไม่จัดวันหยุดนะครับ ให้ตามกฎหมายนะครับ วันหยุดตามประเพณีนะครับวันหยุดตาม สิทธิของพนักงานที่ควรจะได้รับนะครับ มีการหักเงินนะครับ ในเรื่องของ การปฏิบัติงานที่เกิดอุบัติเหตุในระหว่างการปฏิบัติงานนะครับ เป็นต้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่ยื่นหนังสือไปในวันนั้นนะครับ วันเดียวกันนะครับ บริษัทก็ได้ มีหนังสือบอกกล่าวเลิกจ้างคุณสมพลหินขาวในวันนั้นเลยนะครับ ยังไม่ได้เริ่มกระบวนการอะไรเลยนะครับ ก็ได้ทำหนังสือเลิกจ้างนะครับ ในวันนั้นเลยนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้าที่จะมาร้องยื่นหนังสือร้องเรียนคณะกรรมาธิการการแรงงานนะครับ เมื่อวันที่ 28 นะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือคุณสมพลเนี่ยได้ไปร้องเรียน กับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองนะครับ เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ เรื่องก็อยู่ในระหว่างกระบวนการของพนักงานตรวจแรงงานนะครับ ซึ่งยังไม่จบนะครับ กระบวนการยังไม่เสร็จสิ้น แล้วก็ กระบวนการของคณะกรรมาธิการแรงงานยังไม่เริ่ม เลยนะครับที่ได้มายื่นไปก็ถูกเลิกจ้างแล้วนะครับ ซึ่ง ในตรงนี้ทางคุณสมพลก็บอกว่ามันเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมเนาะ เป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรมโดยน่าจะมีมูลเหตุมาจากที่การที่คุณสมพลพยายาม ที่จะเรียกร้องให้บริษัทปรับปรุงสภาพการทำงาน นะครับ ให้ เกิด ผลที่มันดีขึ้นนะครับในการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอนุญาตให้พนักงานกลับไปพักกลับไปนอนที่บ้านกับครอบครัวได้ ครับการเรียกร้องไม่อยากให้บริษัทเนี่ยเก็บค่าจอดรถนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นอาจจะเป็นมูลเหตุสำคัญหนึ่งนะครับในการที่ บริษัทเนี่ยตัดสินใจเลิกจ้างคุณสมพลในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ก็มองว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรมนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ ที่จะต้องมา ขอความช่วยเหลือนะครับ มาร้องเรียนเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ จากประเด็นข้อร้องเรียนก่อนหน้าเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็จะมี 3 ข้อหลักๆที่คุณสุมนได้ชี้แจงไปนะครับ วันนี้ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรจะ ช่วย เร่งดำเนินการเนาะกระบวนการแก้ไขปัญหานี้ เพราะว่าณตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่คนเดียวเนาะอันนี้คือหนึ่งเคสที่ได้รับผลกระทบโดยตรง อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่ามันมี มากกว่านั้นนะครับ ที่พนักงาน ยังลังเล ยังไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะยังไม่กล้าออกมา ส่งเสียงเรียกร้อง ให้ตัวบริษัทนะครับได้ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงในเรื่องของสภาพการทำงานนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คุณสมพลก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะครับที่ ได้ออกมาได้ก้าวออกมานะครับ ต่อสู้เรื่องสิทธิแรงงานนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมสหัสวัต คุ้มคงครับโฆษกกรรมาธิการการแรงงานครับเท้าความอย่างนี้ครับจริงๆจากการสอบสวนข้อมูลเบื้องต้นครับจากข้อมูลที่ผู้ร้องให้มา เราก็เห็นอย่างชัดเจนครับว่ามีการออกกฎบริษัท ของบริษัท รถทัวร์แห่งหนึ่งที่ออกกฎละเมิดสิทธิมนุษยชนครับถ้าข้อมูลที่ผู้ร้องให้มาเป็นจริงครับมีการบังคับนอนในโรงนอนไม่สามารถกลับบ้านได้มีการบังคับเสียบบัตรประชาชนอยู่ที่เตียง ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้สภาพเหมือนคุกครับ ไม่มีการจัดวันหยุดวันลาให้ตามกฎหมายแรงงาน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากครับเพราะบริษัทรถทัวร์แห่งนี้เป็นบริษัทขนาดใหญ่ซึ่งถ้าพี่น้องสื่อมวลชนอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถขอได้นะครับ แล้วปรากฏว่าพอผู้ร้องมาร้อง วันเดียวกันกับมีการเลิกจ้าง นี่ต้องตั้งคำถามตัวโตๆครับว่านี่คือการกลั่นแกล้ง เพื่อไม่ให้เกิดการร้องเรียนหรือไม่ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าในประเทศเราเองเนี่ยการปกป้องสิทธิของตัวเองเนี่ยแค่ออกเดินหน้าออกมาเนี่ยก็ยากแล้ว ปัจจุบันยังถูกทำแบบนี้อีก ในฐานะโฆษกกรรมาธิการการแรงงานครับ ยืนยันว่าเรื่องนี้จะต้องติดตามอย่างเร่งด่วน และเป็นเรื่องใหญ่จากการพูดคุยกับประธานเนี่ย น่าจะเอาเข้าที่ประชุมในสัปดาห์หน้าเลยทันทีครับ เพราะว่าเรื่องนี้ใหญ่มากๆ ยังไงฝากพี่น้องสื่อมวลชนครับ ช่วยกันทำข่าวเรื่องนี้ ให้พวกผมทีถือว่าขอร้องเลยครับช่วยพี่สมพลดี เพราะว่าเรื่องนี้มันใหญ่มากจริงๆครับ คนคนหนึ่งที่ถูกละเมิดสิทธิ์ตั้งแต่ในช่วงทำงาน แต่ปรากฏว่าพอออกมาปกป้องสิทธิ์ตัวเองกลับถูกเลิกจ้าง ไม่มีอะไรรองรับเลย สิ่งนี้เป็นความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมและยังคงเกิดอยู่ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันส่งเสียง เรื่องนี้จะเกิดขึ้นต่อไปครับ ยังไงเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมที่พร้อมให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถาม